อ่าหลวงพ่อเจ้าขาวันนี้ลูกได้มาถวายสังฆทานชุดละหนึ่งพันบาท เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณแม่ผู้ตายด้วยอุบัติเหตุคือรถชน อย่างนี้คุณแม่จะมีทางมารับได้หรือไม่ หรือมีวิธีดีกว่านี้อีกเพื่อเป็นการกตัญญูกตเวทีขอหลวงพ่อโปรดเมตตาช่วยชี้แนะลูกสักครั้งเถิดเจ้าค่ะ
ปัญหาเขาเพิ่งส่งมาใช่ไหม
ครับวันนี้วันนี้
เพิ่งส่งมาเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับเอ๊ะ
ถ้าถามว่าที่ว่า แม่เขารูปร่างเป็นไงขาวหรือดำผอมไม่อ้วน
ต้องใช้มโนแล้ว อ๋อไม่เห็นเลย <laughs> ยกทรงพักนี้เละยังมโน เห็นแต่มเนียนี่เอง
เอาแล้วไม่เป็นไรตั้งใจให้คนเดียวนะ
ครับ อ๋อ
ให้เขาคนเดียวโดยเฉพาะออกชื่อให้คนเดียวนี้ไม่พลาด
ครับแบบที่เรียกว่าเจาะจงเจาะจงนั่นเหรอ
เจาะจงอุทิศไปเจาะจงเลย
อ๋อ
อันนี้พลาดนะ
ครับครับครับอ่ะตกลงว่าอุทิศก็แล้วกันนะ